มาระเบิดกล้ามแขนกับกล้ามหวานกันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยเล่น Bicep นะครับ โดยเราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด สี่ ท่า เริ่มกันด้วยท่าแรกนะครับ ชื่อว่า standing barbell curl นะครับ เราจะยืนในลักษณะแบบนี้นะครับ เล่นด้วยกันทั้งหมด สี่ เซต เซตหนึ่งเนี่ยเล่นประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะครับ ตามกันด้วยท่าต่อไปนะครับ ชื่อว่า preacher curls with machine นะครับยิมของเพื่อนๆจะต้องมีอุปกรณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อเซต แล้วก็จะเล่นด้วยกันทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ท่านี้เนี่ยระเบิดกล้ามได้ดีมากๆเลยนะฮะ ท่าต่อไปนะครับชื่อว่า cross body hammer curl นะครับ ท่านี้จะต้องมีดัมเบลนะครับ แล้วก็เราจะเล่นแขนทีละข้างนะครับ โดยในลักษณะการเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็จะ ยกดัมเบลขึ้นมานะครับ มุมเนี่ยจริงๆควรจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ อันนี้ผมยกเกินไปนิดนึงนะครับ โดยเราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อเซต เล่นทั้งหมด สี่ เซตนะครับ ในเซตท้ายๆถ้าเพื่อนยกไม่ไหวแล้วเนี่ยให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยประคองขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็จะระเบิดกล้ามแขนของเราได้ดีมากๆนะครับ และท่าสุดท้ายนะครับชื่อว่า reverse barbell curl นะครับ ท่านี้ก็จะเล่นด้วยกันทั้งหมด แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อเซตเช่นกันนะครับ เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมด สี่ เซตนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็จะได้กล้ามแขน Bicep สวยๆแบบนี้